พระอาจารย์ผลพรหมโชโต พระอาจารย์อานัตถิตะเมโท วัดบ้านหนองกกหนองยาว ตำบลเมืองเสือ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม จักจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาเรื่อง พ่อพญากาเผือกนางกาขาว ประวัติพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ และประวัติต้นกำเนิดแห่งการเอาหญ้าคา ข่วยตีนกาใส่ข่ายมงคล ซึ่งเป็นปฐมเหตุเป็นต้นตำรับไว้ ให้ลูกหลานชาวพุทธศาสนิกชนได้ศึกษาสืบต่อไป ดังมีเนื้อในใจความว่า โยมพ่อโยมแม่เอ๋ย บัดนี้นั้นจะได้จับสำนวนเว้าจับสำเนาตามท้องเรื่อง การเทศน์และเทศน์เสียงเป็นสำเนียงภาคพื้นอีสานเจ้าแต่เก่าหลัง บัดนี้ฟังเบิ่งเรื่องนิทานเรื่องของนางกา องค์สมเด็จพระสัมมา
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you. Oh.